โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ผมอยู่กับผม MRQUEST ในเกม dokkanbattle กันอีกเช่นเคยนะครับผม <laughs> ในวันนี้ก็มาถึงวันที่เรารอคอยนะครับผมนั่นก็คือการ EZA ตัวละครโกคูนาเมกกับ Frieza Full Power LR นั่นเองนะครับผมในฉลอง Worldwide ปี 2021 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมแต่ว่านี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่เรารอคอยกันมากที่สุดนะครับผมอีกตัวหนึ่งเลยที่นอกจากเป็นตัวละคร 7 ปีเนี่ยผมคิดว่าตัวละครนี้เนี่ยน่าจะอยู่ระดับ top เลยที่อยากให้ EZA มากที่สุดนะครับผมวันนี้เราจะมาอ่าน detail ของตัวละครกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทาง Official ของฝั่ง Global เนี่ยก็แปลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดีมากๆ คือปกติคือมันจะแปลช้ามากประมาณ 4-5 ชั่วโมง ไม่ก็วันหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันแปลพร้อมกันหรือเปล่านะครับผมมันค่อนข้างทำงานกันแปลกๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่ว่าโอเคเราไม่พูดพร่ำทำเพลงละผมตื่นเต้นมากๆนะครับผมนี่คือตัวละครที่ผมอยากให้กลับมาเก่งอีกครั้ง เพราะว่าตอนที่มาครั้งแรกเนี่ยผมจำได้เลยว่าฟรีเซอร์นี่เก่งมากๆนะครับผมแล้วโกคูมันก็แบบตก meta ไปไว้มาก ผมอยากที่จะกลับมาใช้อีกครั้งเพราะแอนิเมชันมันสวยมากๆนะครับผมโกคูนาเมกกับไอฟรีเซอร์Full Power นะครับผมสวยมากๆสวยมากๆจริงๆโอเค เราเอาตัวอะไรก่อนดี โอเค เราเอาโกคูก่อนแล้วกันนะครับผมมาแน่นอนนะครับผมว่า 30 เม็ดนะครับผมเพชร 30 เม็ดแน่นอนนะคราวนี้เพราะว่าเป็นตัวละครที่ไม่ใช่ Super EZA นะครับผม โอเค Leader Skill เปลี่ยนเป็น 180 บวกให้กับ Leader Legendary Existence นะครับผม แล้วก็ Super Saiyan เราไม่ได้สนใจ Leader Skill อยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าสนใจที่สุดนั่นก็คือท่าไม้ตายครับผมท่าไม้ตายนั้นเปลี่ยนเป็นจาก Stack Defense ปกตินะครับผม เป็น Stack Defense 50%เลยนะ โคตรเยอะเลยนะ แล้วก็ท่าไม้ตายใหญ่ครับผม Greatly Less Attack แล้วก็ Defense Stack Attack กับไม้ตาย แล้วก็ Defense เพิ่ม 50%ด้วยนะครับผม คือ Stack ทั้ง Defense แล้วก็ไม้ตาย เอ้ย Stack ทั้ง Defense แล้วก็ Attack 50%ทั้งท่าไม้ตายเล็กท่าไม้ตายใหญ่เลยนะครับผม โคตรเก่งเลยนะ จากที่เห็นแค่นี้แล้วผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นตัวละครที่แบบเก่งโคตรๆเลยนะครับผม แล้วใน skill มันวะ อ๋ออยู่นี่ โอเค skill ของโกคูนาเมกนะครับผม เดี๋ยวผมสามารถขยายรูปได้ไหมเนี่ย มันค่อนข้างรูปเล็กอยู่นะ โอเค Basic Effect นะครับผม คีย์บวก 3 Attack กับ Defense บวก 200%และมี Damage Reduction เพิ่ม 20%โอ้ว้าว แล้วก็ ทุกครั้งที่ตัวละครนี้โผล่มานะครับผมคีเพิ่ม 1 สูงสุด 3 นะครับผม แล้วก็หลังจากที่ได้รับการโจมตีเนี่ย จะเบิ้ลเป็น super attack 4 turn เลยเหรอโห และทุกครั้งที่ได้รับการโจมตีนะครับผม คีจะบวก 1 สูงสุดถึง 3 และ Attack กับ Defense บวก 20 สูงสุดถึง 59% โดนตีสูงสุด 3 ครั้งนะครับผม แล้วตัวนี้จะถึกขึ้นมาก ๆ เลย แล้วเมื่อโจมตีช่องที่ 1 นะครับผม <coughs> Attack บวก 59 Damage Reduction บวกเพิ่มเป็น 30% โอ้โห เฮ้ย มันเริ่มเก่งมากแล้ววะ Attack เมื่อโจมตีช่อง 2 หรือว่าช่อง 3 นะครับผม Attack บวก 100%และเบิ้ลไม้ตายเหรอ โอ้โห โห เล่นเล่นเล่นช่องไหนนี่ก็ดูดีเหมือนกันหมดเลยนะเนี่ย แล้วก็ 6 turn แรกนะครับ หลังจากที่ตัวละครนี้โผล่มา guard all นะครับผม oh my god แม่งเก่งกว่าวีต้าอีกวะเนี่ย <laughs> มันเก่งกว่าวีต้าอีกวะครับเนี่ย แล้วก็เมื่อโจมตีศัตรูที่เป็นวายร้ายนะครับผม Extreme Class Attack บวก 59%และมีโอกาส High Chance ที่จะโจมตี Critical Oh my god คือสำหรับผมนะ ถ้าที่ผมอ่านเนี่ย คือมันโคตรเก่งเลยเว้ย เดี๋ยวนะ มันมี Attack กับ Defense บวก 200%ใช่ไหม แล้วมี Damage Reduction 20% ฟรีๆนะ แล้วมัน stack Defense ได้ด้วยเว้ย คือมันจะถึกมากเลยใน 6 turn แรกนะครับผม คือคุณเอาไปยืนช่องหนึ่งได้เลย แต่ว่ามันอาจจะต้องโดน damage หน่อยนะ คือมันจะต้องตีไม้ตายก่อนเออ มันถึงจะแบบถึกขึ้น คือ turn แรกๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถึกแบบว้าวมาก แต่พอหลังจากที่แบบโดนตี3ครั้งแล้วก็เปิ้ลไม้ตายสักหน่อยก็อาจจะแบบ defense เนี่ยน่าจะเป็นล้านนะครับผม ถ้าผมแบบคิดไม่ผิดนะ เออผมคิดว่ามันน่าจะถึกโคตรๆเลย นี่ defense 200 defense 259 นะครับผม เออ defense เพิ่มมาเป็น 259 นะ แล้วก็ attack โอ้โห attack มันเยอะอยู่นะ ดู attack มันแบบมันเยอะมากเลยคือถ้าหาว่าตัวละครนี้เจอแบบตัวร้ายเนี่ย คือดองคี้ทุกตัวนะครับผม บอกได้เลยว่า ไม่เหลือชิ้นดีนะฮะ แล้ว Active Skill นี่เปลี่ยนไหมนะ เดี๋ยวดูซิ Active Skill ไม่น่าจะเปลี่ยนนะ ถ้าเขาไม่บอกก็น่าจะไม่เปลี่ยนหรอกเนาะ ไม่น่าเปลี่ยนนะครับผม โอเค น่าจะยังเหมือนเดิมนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่า Active Skill มันน่าจะต้องเป็นเจอศัตรูตัวร้ายอ่ะ เออ นะครับผม โอเค ซึ่งโกคูเนี่ยมีภาษีที่ดีมากๆ คือมันเจอตัวร้ายบ่อยนะครับผม โอเค เรามาอ่านฟรีเซอร์กันต่อเลยดีกว่านะครับผม Leader Skill นะครับผม Swan Enemy กับ Planet Namek Saga Attack กับ HP แล้วก็ Defense บวก 180 นะครับผม แน่นอนว่า Leader Skill ไม่ใช่สิ่งที่เป็นหลักอยู่แล้วนะครับผม โอเค เรามาดู Passive Skill กันเลยดีกว่า เหมือนเดิมเลยเหมือนกันกับโกคูเลย Attack กับ Defense คีบวก 3 แล้วก็มี Damage Reduction ฟรีๆ 20% นะครับผม และตั้งแต่เริ่ม turn นะครับผม ทุกครั้งที่ตัวละครนี้โผล่มาในแต่ละ turn เนี่ยคีก็จะบวก1 0 0 3 เหมือนเดิมเลยนะครับผม หลังจากที่ได้รับการโจมได้รับโจมตีเนี่ย โดนโจมตีเนี่ยก็คือมี Attack กับ Defense เพิ่มขึ้น 50%และเบิ้ลเป็นไม้ตาย 4 turn โอ้ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดผมจำได้ว่าโกคูไม่มีเพิ่ม Attack กับ Defense นะครับผม อันนี้ฟรีเซอร์ตัวนี้มี โอเค และทุกครั้งที่ได้รับการโจมตีนะครับผมคีบวก1สูงสุดถึง 3 เหมือนกันเลย แล้ว Damage Reduction เพิ่ม 7%แบบถาวรด้วยนะ สูงสุดถึง 20%โอเคครับ ตัวละครนี้มี Damage Reduction 40%แล้วนะตอนนี้ และเมื่อโจมตีช่องแรก Damage Reduction 30%ครับผม โอ้โห Damage Reduction สูงสุด 70%เลยเหรอ เชี่ยโคตรเก่งเลยว่ะ แล้วก็เมื่อโจมตีช่องที่ 2 หรือ 3 นะครับผม Attack บวก 50%และมีโอกาส Great Chance ที่จะโจมตีเป็น Super Attack หรือว่า 70%นั่นเองนะครับผม โอเคอยู่ และการ์ดใน turn แรกตอนที่ตัวละครนี้โผล่ออกมานะครับผม แค่ turn เดียวนะ ก็โอเคอยู่ แล้วก็หลังจากที่ตัวละครนี้โผล่มาเนี่ย มี Attack กับ Defense 6 turn นะครับผม 6 turn เลยนะ เยอะอยู่นะเนี่ย Defense มันเยอะเลยนะ โอ้โหทำมันเล่นไป แล้วก็เริ่มจาก turn ที่ 7 เป็นต้นไปนะครับ จะเหลือแค่ Attack อย่างเดียว 100%โอ้โห Defense มึงหายไปหวบเลยเหรอ150 มึงหายไปเลยเหรอวะ แล้วก็เมื่อเจอศัตรูที่เป็น Super Class หรือว่าตัวดีนะครับผม Attack ก็จะเพิ่ม 100%เลยนะโหโคตรเยอะเลยนะ แล้วก็มีโอกาสHigh Chance 50%ที่จะเป็น Critical Hit นะครับผม และเมื่อเจอศัตรูที่ชื่อว่าโกคูโจมตีเป็น Critical การันตีนะครับผม ว้าว ผมไม่รู้ว่าตัวละครไหนเก่งกว่ากันนะ ตอนนี้จากที่อ่าน แล้วก็เป็นตัวละครที่ stack Defense ได้แค่ Defense ในท่าไม้ตายใหญ่นะครับผม แล้วก็ท่าไม้ตายเล็กจะ stack Attack อย่างเดียว 50%นะครับผม ซึ่งถ้าดูจากระยะสั้นแล้วเนี่ยฟรีเซอร์จะเก่งกว่าในความรู้สึกผมตอนนี้ แต่ว่าถ้าเป็นในเกมยาวเนี่ยโกคูน่าจะเก่งกว่าแบบแน่นอนเลยนะ เท่าที่มาอ่านนะครับผม แล้วก็ Active Skill น่าจะต้องเจอศัตรูตัวดี แล้วก็ HP ต่ำกว่า 50 มั้งนะ น่าจะยังเหมือนเดิม ทุกอย่างน่าจะเหมือนเดิม แต่เท่าที่อ่านมาเนี่ย ผมรู้สึกว่า โกคูน่าจะเก่งกว่า แต่ว่า ต้องรอดูคอนเทนต์อีกทีหนึ่งว่าคอนเทนต์ในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคอนเทนต์ส่วนใหญ่ของเกมโดคังก็จะเป็น คอนเทนต์ที่ยาวมากๆนะครับผมแบบว่ามี 6 7 8 turn ขึ้น แบบเห็นได้เป็นปกติแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับผม แต่ว่า ทีมตัวร้ายเนี่ยคือบอกได้เลยว่าเป็นหนึ่งในทีมที่จบเกมไว มากที่สุดแล้วมั้ง ผมเลยไม่แน่ใจว่า ตัวไหนจะเก่งกว่าต้องรอดูคอนเทนต์แล้วก็ในเกมอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าให้พูดถึงความถึกเนี่ย ตอนนี้คือโกคูนำหน้าพอสมควรเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าหากว่าพูดถึงความแรงคือฟรีเซอร์แรงมากๆ แต่ว่า ข้อเสียของมันก็คือว่าตัวละครนี้เนี่ยจะต้องเจอศัตรูตัวดีตัวดีวะตัวดีนะครับผม มันถึงจะแบบรีดประสิทธิภาพฟรีเซอร์ออกมาได้แบบ full power มากๆ แต่ผมเชื่อว่าเจอสถานการณ์แบบ ทั่วไปแบบเจอตัวร้ายก็คงจะไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่า ต่อให้เจอตัวร้ายเนี่ย มันก็ไม่ได้เหมือน มันก็แค่หายไปแค่100%นะครับ attack แล้วก็ไม่มี critical แค่นั้นแหละนะครับผมเราก็ต้องใส่ critical ให้มันซึ่งผมก็ build critical ให้มันอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่สถานการณ์จริงๆนะ แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าภาษีโกคูเยอะเยอะกว่า เพราะว่า มันเป็นตัวละครตัวดีแล้วตอนนี้ด่านส่วนใหญ่นะด่านส่วนใหญ่ มันเป็นตัวร้ายครับผม เพราะว่ามันเป็น red zone แต่ว่ามันจะมี red zone อันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะยากมากๆ แล้วฟรีเซอร์น่าจะเหมาะมากๆก็คือด่าน จีเลนที่ยังไม่มานะครับผม เพราะว่าจะมีจีเลนออกมา ซึ่งจีเลนเนี่ยเป็น super class นะครับผม แล้วก็ส่วนใหญ่ก็แค่นั้นแหละนะจีเลนก็น่าจะเป็น super class แต่ว่า โกคูน่าจะดูดีกว่าในหลาย ๆ ด้านเลยนะครับเพราะว่า stack defense ได้ทั้ง ไม้ตายเล็กไม้ตายใหญ่ แล้วก็ยืนตำแหน่งหนึ่งเนี่ยมีการ์ด มี defense ใช่ไหม มี defense มี damage reduction เมื่อยืนตำแหน่งแรกนะครับผม แล้วก็คิดว่า แบบโกคูดูมีภาษีเยอะกว่านะ ถ้าให้หมอมองในมุมเกมยาว แต่ว่าเราก็ต้องไปดูในเกมอีกทีนึงนะครับผม เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไม่แน่นะ จริงๆฟรีเซอร์เนี่ยอาจจะดีกว่าเพราะว่าโกคูเนี่ย มี damage reduction แค่ 50 ใช่ไหมแต่ฟรีเซอร์เนี่ยมี 70 แถม stack ได้ในไม้ตายใหญ่ ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าฟรีเซอร์อาจจะมี defense ที่ดีกว่านะครับผม เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม แต่ว่านั่นแหละต้องไปดูในเกมอีกที นะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม คลิปรายละเอียดตัวละครของ EZA ที่ทุกคนรอคอย คิดเห็นยังไงก็ลองบอกมาใต้คอมเมนต์นะครับ ผมคิดว่าเก่งมากๆ แล้วก็สมการรอคอยแน่นอน ผมอยากที่จะหยิบตัวละคร 2 ตัวนี้ออกมาอีกครั้งหนึ่งให้ได้เฉิดฉายในช่วงเวลา 10 ปี แล้วก็ในคอนเทนต์อนาคตข้างหน้าแน่นอนนะครับผม โอเค MRQUEST ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปวิดีโอนี้ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็บอกมาใต้คอมเมนต์นะครับผม เรื่องเกมเรื่องหนังเรื่องอะไรก็ตามนะครับผม พูดคุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะครับผม ไว้เดี๋ยวเจอกันครับผม บ๊ายบาย